สวัสดีค่ะ จะมาสอบแก้เรื่องอนุภาคในอะตอมและการจัดเรียงอิเล็กตรอน ธาตุ P เป็นฟอสฟอรัส เลขมวลจะเป็น สามสิบ เลขอะเลขอะตอมจะเป็นเหมือนโปรตอนได้ สิบห้า จำนวนอิเล็กตรอน แต่ว่าจำนวนนิวตรอนเป็น สิบหก ก็คือ น่าจะเป็นประจุลบ ลบหนึ่ง ก็จะได้ว่าอิเล็กตรอนได้ สิบหก สัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็จะเป็น P ลบ เลขมวลก็จะเป็น สามสิบเอ็ด เพราะว่าบวกกับอันนี้เป็น เป็น สามสิบ ก็จะได้เป็น สามสิบเอ็ด เลขอะตอมก็จะเป็น สิบห้า แล้วก็มาแมงกานีสก็คือ เอ็ม เอ็น เลขมวลจะเป็น ห้าสิบห้า เลขอะตอมก็จะเท่ากับเลขโปรตอนก็จะเป็น ยี่สิบห้า จำนวนอิเล็กตรอนก็คือ ยี่สิบห้า จำนวนนิวตรอนก็เอา ห้าสิบห้า ลบ ยี่สิบห้า ก็จะเป็น สามสิบ ก็แมงกานีส เอ็ม เอ็น ก็คือ เอ็ม เอ็น เลขมวล ห้าสิบห้า เลขอะตอม ยี่สิบห้า เอ จี ก็คือเงิน ก็ตรงนี้ก็จะเป็น หนึ่งร้อยเจ็ด จำนวนโปรตอนก็จะเท่ากับเลขอะตอมก็คือ สี่สิบเจ็ด จำนวนอิเล็กตรอนไม่เท่ากับโปรตอนก็คือน่าจะเป็นประจุบวกหนึ่ง ก็จะได้เท่ากับว่า เอ จี บวก เลขมวลข้างบนก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ด เลขอะตอมข้างล่างก็คือ สี่สิบเจ็ด ทีนี้มาเลข ทีนี้มาตรงธาตุไอโอดีนก็คือ I ขอแก้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น ตรงนี้น่าจะเป็น หนึ่งร้อยหก เอ่อ ไอโอดีน เลขมวล หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เลขอะตอม ห้าสิบสาม เลขอะตอมจะเท่ากับโปรตอน ก็คือ ห้าสิบสาม จำนวนนิวตรอนก็คือ เอานี้มาลบ ห้าสิบสาม ก็จะเป็น ก็จะเป็น สี่สิบ ห้าสิบสี่ แต่ว่าไม่เท่ากันอีกแล้ว ก็จะน่าจะเป็น I I ลบ I ลบ ร้อย ร้อยยี่สิบแปด ข้างล่างก็จะเป็น ห้าสิบสาม แล้วมาอยู่ที่ พี บี ก็คือตะกั่ว ตะกั่วก็จะเป็น สองร้อยเจ็ด ก็จะเป็น ร้อย เอาอันนี้ มาลบกัน ก็จะได้ แปดสิบสอง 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 อันนี้ แต่ว่าตรงนี้เป็นประจุบวกสอง ก็จะได้ว่าเอา แปดสิบ ลบ ไม่ใช่สิ เอา แปดสิบสอง ลบสอง ก็คือ แปดสิบ ก็จะได้ว่า สอง สองเจ็ด ลบ เอา แปดสิบสอง ใส่นี่ ก็จะได้ว่า P พี บี บวก สอง บวก ได้เลขมวล สองร้อยเจ็ด เลขอะตอมได้ แปดสิบสอง ธาตุ X เกิดจากการดึงโปรตอนจากนิวเคลียร์ นิวเคลียร์ K K ก็คือ เป็นโพแทสเซียม ก็จะเป็นการดึงอนุภาคและเพิ่มอิเล็กตรอนหนึ่ง ก็จะได้ว่า เอาเลข เลขโปรตอน สิบเก้า และเลขมวล มวล สามเก้า ดึง สองอนุภาคออกก็คือได้เลขโปรตอน สิบเจ็ด สิบเจ็ด และเลข เลขมวล มวลเป็น สามสิบเจ็ด แต่ว่าเลขโปรตอนน่ะต้องตามกับอิเล็กตรอน อิเล็กตรอนก็ต้องลดตามกับโปรตอนไปด้วยก็คือได้ สิบเจ็ด อิเล็กตรอน เดี๋ยวขอเขียนใหม่นะคะ อิเล็กตรอน สิบเจ็ด แต่ว่าตรงนี้เพิ่มอิเล็กตรอนหนึ่ง ก็จะได้ว่าเป็น สิบแปด ก็จะได้ธาตุ ซี แอล ซี แอล ซี แอล ข้างล่างก็จะเป็น สิบเจ็ด ข้างบนก็จะเป็น สามสิบเจ็ด แล้วก็ลบ ก็จะเป็น ซี แอล ลบ เลขมวล สามสิบเจ็ด เลขอะตอม สิบเจ็ด